สวัสดีครับผมผู้จัดการอาร์มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำรถหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรถ Mitsubishi Xpander Cross นะครับคันนี้ก็จะเป็นรถกิจกรรมของโชว์รูมเรานะครับซึ่งทาง Mitsubishi Motor นะครับจัดส่งมาให้เราทำกิจกรรมนะครับแต่ว่าทางโชว์รูมเรา ไม่ได้มีกิจกรรมเนาะในช่วงเวลานี้สถานการณ์โควิดนะครับก็เลยนะไม่ได้ใช้งานนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถใหม่นะครับทั่วไปเลยนะครับไม่ได้เกิดการใช้งานเกิดการชนกันเลยนะฮะก็สภาพโดยรวมนะครับสำหรับตัวรถนะฮะก็ยังเป็นรถใหม่ที่มาจากโรงงานนะครับสังเกตด้านหน้ากระจกยังมี Eco Sticker ติดอยู่เลยนะครับ ก็คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวรถเป็นสีดำเนาะก็เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในก็ยังเดิมๆนะครับยังไม่ได้มีการทำอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับสังเกตเลขไมล์นะครับเลขไมล์นะฮะ ซูมเลขไมล์นิดนึงนะฮะ เลขไมล์ก็ยังไม่ถึงยี่สิบกิโลเมตรเลยนะครับคันนี้นะฮะรถใหม่นะครับ รถใหม่เลยนะครับก็ สภาพโดยรวมนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมีคันเดียวนะครับย้ำว่ามีคันเดียวเนาะโอเคก็เดี๋ยวพาวนดูรอบๆคันนะครับคันนี้ โอเค ก็สภาพโดยรวมอยู่ประมาณนี้นะครับก็โชว์รูมผมอยู่ที่มิตซูนวมินทร์ ถนนปากซอยห้าสิบนะครับลูกค้านะครับท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับสามารถเข้ามาดูได้ยังสาขานะครับโชว์รูมมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะพิเศษยังไงนะครับหนึ่งเลยนะส่วนลดพิเศษ เจ็ดหมื่น บาทนะครับหรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จะมีชุดจออัปเกรดนะครับเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะครับสำหรับจอหน้าแล้วก็จอเพดาน สิบ นิ้วให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับช่องทางติดต่อนะครับเบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับผมผู้จัดการอาร์มนะครับหรือแฟนเพจ Facebook นะครับมิตซูโปรแรงป้ายแดงนะครับ by ผู้จัดการอาร์มนะครับก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้รถคุ้มๆส่วนลดเยอะๆไปใช้งานนะครับก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ